ก่อนที่จะรีวิวรถนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยค่ะ ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ รับรถเสร็จแล้วนะคะ ก็เสริมสิริมงคลด้วยการพาเข้าวัดก่อนเลยค่ะ พรอันใดไม่ประเสริฐเท่าพรของแม่ค่ะ ก็ให้คุณแม่เป็นคนรดน้ำมนต์นะคะ แล้วก็เจิมรถให้เลยค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังงานเข้าเยอะๆนะคะ มาเริ่มการรีวิวรถกันค่ะ มาเริ่มการรีวิวรถกันค่ะ รถของเรานะคะ Mazda CX-30 Type C นะคะ ปี 2022 เนี้ยเพิ่มกล้องมองหลังมาให้แล้วค่ะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยล้ออัลลอย 16 นิ้วนะคะ ถ้ารุ่น P กับรุ่น SP จะเป็น 18 นิ้วค่ะ ราคารถไม่ถึงล้านค่ะ ตกแต่งภายในนะคะ เรียบหรูค่ะ เบาะนั่งสบายมากๆเลย แม่ไขว่ห้างได้เลยค่ะสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ จะให้เป็นเบาะแบบไฟฟ้ามา 10 ทิศทางเลยนะคะปรับขึ้นลงซ้ายขวาดุลหลังก็ได้ขับนานๆไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ มี Memory Seat มาให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ที่พักมือนะคะ ก็บุด้วยหนังนุ่มมากๆเลยค่ะ ช่องเก็บโดยสารขนาดใหญ่ เป็นดีไซน์ที่เรียบหรูมากๆเลยค่ะ มาในส่วนที่นั่งตอนหลังนะคะ หลายคนบอกว่าแคบใช่ไหมคะ แต่ที่บ้านเราก็เป็นคนแบบตัวเล็กตัวน้อย แม่สูง 158 นั่งได้สบายเลยค่ะขาก็ไม่ติดนะคะ หัวก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ด้วย แต่สำหรับใครที่สูงๆนะคะ แนะนำให้ไปลองนั่งที่โชว์รูมก่อนได้ค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็มีแอร์มาให้ด้วย หรูหราหมาเห่าเลยค่ะ มีระบบความปลอดภัยอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เห็นคลิปนี้แล้วอยากจอง มีพี่เจมส์นะคะ เป็นที่ปรึกษาในการขายตามนี้เลยค่ะ